ว่ากันโดยหลักแล้ว คนทำดีจะต้องได้ดี ทำชั่วจะต้องได้ชั่ว แต่คนที่ทำชั่วแล้วได้ดีนั้น เพราะเขายังกินบุญเก่าอยู่ คือมีความดีสะสมเอาไว้มาก อาจจะสะสมไว้ตั้งแต่ในอดีตชาติ แต่พอบุญเก่าหมดเมื่อไหร่ เมื่อนั้นกรรมชั่วก็จะมาให้ผล ส่วนคนที่ทำดีได้ชั่ว ก็เพราะกรรมชั่วที่เคยทำไว้ แต่ครั้งอดีตยังให้ผลไม่หมด กรรมมันจะให้ผลไม่พร้อมกัน ถ้ากรรมชั่วกำลังให้ผล กรรมดีก็จะรออยู่ก่อน หรือถ้ากรรมดีกำลังให้ผล กรรมชั่วก็จะรออยู่เช่นกัน
บางคนจะทำบุญแต่ละทีก็คอยแต่จะให้มีเงินมากๆซะก่อน เลยไม่ได้ทำสักที การละความชั่วละความผิด มันก็เป็นบุญแล้ว การรักษาศีลการเจริญภาวนาการฟังพระธรรมเทศนา ทำให้เกิดความเฉลียวฉลาดขึ้นมาเหล่านี้ก็ทำให้เกิดบุญขึ้นได้ แล้วคนเราสมัยนี้เข้าใจว่าการทำบุญคือการให้ทานเท่านั้น เพราะส่วนมากได้ยินพระท่านเทศเรื่องทานบารมีทานอุปบารมีทานปรมัตถบารมี แต่ไม่ได้อธิบายให้เกิดความเข้าใจ คนส่วนมากจึงมักเข้าใจกันว่าการทำบุญคือการนำเอาสิ่งของไปถวายพระมากๆคนยากคนจนก็เลยทำไม่ได้เพราะไม่เข้าใจภาษาบาลีดังที่กล่าว ความจริงเรื่องการให้ทานท่านแบ่งไว้3ระดับ คือการเสียสละสิ่งของภายนอกจัดเป็นทานบารมี การสละอวัยวะจัดเป็นทานอุปบารมี การสละชีวิตจัดเป็นทานปรมัตถบารมี
เขาทำอะไรมาใส่ร้ายป้ายสีก็เฉย เหมือนพระศาสดาบอกสีมาระบายไปในอากาศสีติดอากาศไหม ก็ไม่ติดใครก็จะใส่ร้ายป้ายสีเขาจะด่าทอว่าเราทำจิตให้เสมอกับดินให้เสมอกับน้ำคนเอาเท้ากระทืบดินเอาจอบมาขุดดินบ้วนน้ำลายใส่อุจจาระปัสสาวะรดใส่ดินดินก็เฉย ทำจิตเสมอด้วยน้ำใครเขาจะเอาของสกปรกโสโครกทิ้งลงในน้ำน้ำก็ไม่อิจฉาละอาใจน้ำก็นิ่งเฉยทีนี้จะนิ่งได้ต้องมีเครื่องอยู่ไงอยู่ด้วยธรรมะคืออานาปานสติเอาธรรมะเป็นเพื่อนเหมือนพระศาสดาตรัสเนี่ยพราหมณ์ที่มายืนด่าพระพุทธเจ้าเนี่ยก็ด่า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 พระเจ้า พระเจ้าก็บอกว่าพราหมณ์ ญาติเคยมาบ้านพราหมณ์บ้างไหมบอกเคยเวลาญาติพี่น้องมาสู่บ้านเนี่ยเคยเอาข้าวเอาน้ำให้เขาบ้างไหมก็บอกเคยแล้วถ้าญาติที่มาเยี่ยมพราหมณ์เนี่ยไม่ทานข้าวและน้ำที่พราหมณ์เอาไปให้เนี่ยข้าวและน้ำจะเป็นของใครก็เป็นของเขาเหมือนเดิมพระศาสดาก็บอกว่าเนี่ยการด่าของพราหมณ์เนี่ยเป็นของพราหมณ์แต่ผู้เดียวเพราะว่าตถาคตไม่บริโภคร่วมนั้นเราไม่ไปบริโภคร่วมกับเขาอกุศลก็เป็นของเขาฝั่งเดียวเพราะเวลาคนเขาทำร้ายโยมด้วยอกุศลเนี่ยเขาต้องคิดก่อน เมื่อเวลาเขาคิดเนี่ยเขาประกอบด้วยอกุศลกรรมบท10จิตของเขาเนี่ยกำลังตกอยู่ในนรกกับเดรัจฉานเปรตวิสัย เป็นโทษที่เขาคาดไม่ถึง
ถ้าเรามัวแต่คิดว่าเราไม่มีบุญไม่มีวาสนา เหมือนอย่างพ่อแม่ครูบาอาจารย์ท่าน เราก็จะเป็นได้แค่เพียงคนงอมืองอเท้าที่เอาดีอะไรไม่ได้เลยเพราะมัวแต่เสียเวลาไปชื่นชมบารมีไปชื่นชมวาสนาของคนอื่น คนอื่นทำได้อย่างนี้ก็มัวแต่ชื่นชมเขาแต่เราไม่ลองลงมือทำเหมือนกับเขาบ้างมันก็ไม่มีทางเป็นไปได้เหมือนอย่างพวกท่านดอก ท่านก็คนเราก็คน ผู้ประพฤติปฏิบัติเท่านั้นจึงจะรู้แจ้งเห็นจริงได้ ผู้ศรัทธาเขาก็ได้แค่ศรัทธานั่นแหละแต่ปัญญาไม่เกิดผู้ที่ลงมือกระทำลงมือปฏิบัติเท่านั้นจึงจะมีโอกาสเกิดปัญญาได้ อันว่าปัญญาญาณนี่เป็นของดีของวิเศษ เธอจงอย่าทิ้งการฝึกการปฏิบัติโดยเด็ดขาดหากว่าเธอไม่ทิ้ง ขอรับประกันว่าชาตินี้นั้น เธอจะได้เห็นผล